เอาถอยมา ถอยมา โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มาทำถนนดินอีกแล้วครับนี่ คลิปที่แล้วอยู่อีกตำบลหนึ่ง คลิปนี้มาอยู่อีกตำบลหนึ่ง คลิปที่แล้วก็ขับเจ้า เกรดเดอร์แคท 140G ครับ คลิปนี้มาขับ 140H กับงานถนนดินครับนี่ ขึ้นถนนดิน ตรงนี้เฉลี่ยแล้วกี่เซน 50 เซน ก็วิ่งเทครับ มา เจ้าราชาบอดิน ฟูโซ่พี่หลง นี่ ถอยมาเลย กับโชเฟอร์คนใหม่ เสียงอะไรก๊อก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  เสียงอะไรเนาะ เกียร์ถอยราวล่างครึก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  ถอยมาถอยมา อีกอีก อ้อ เดินหน้าเดินหน้า ตรงนี้เสริมบางๆครับตรงนี้ ข้างหน้าค่อยเสริมหนาๆ อีก อีกนิดนึง ไป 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 เดี๋ยว ถามเขาก่อนครับเลิกกี่โมง แต่อี เลิกกี่โมง อันนี้เลิกยังนี่ อีกเที่ยวหนึ่ง ก็จะเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับ ก็ยังกึกกักกึกกักอยู่ ยังไม่ค่อยรู้ระบบเท่าไหร่ ก็หรั่งเกรดเดอร์ก็จะไล่ล้มกองไล่ดินนี่ก่อนไว้ก่อนครับ ก็พอเทเต็มเสร็จก็จะเกรดบดอัด ก็อยู่เขตชายแดนเหมือนเดิมครับนี่ ตรงนี้นี่ วิวทิวทัศน์ งานหรั่งเกรดเดอร์ก็จะอยู่เขตชายแดนนะครับ ส่วนเยอะส่วนมาก เพราะว่าบ้านหรั่งเกรดเดอร์ก็อยู่แถวนี้แหละ ก็ทำงานใกล้บ้านครับ ไปไกลๆก็ไม่ไป ป่าอ้อย ป่ามัน สวนยาง เอาครับ ขอล้มกองก่อนครับ ไล่ดินก่อนครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ